วิธีติดตั้งง่ายมากๆเลยครับ ในชุด เซตจะมีอยู่สองชิ้นส่วนนะครับ ชิ้นส่วนแรกก็คือตัวนี้ ตัวชุดวางแก้วน้ำ ตัวที่สองก็คือตัวยึด นะครับ วิธีติดตั้งครับ ขั้นแรกถ้าลูกค้ามีรถมีพรมอยู่แล้วให้เปิดพรมชิ้นนี้ออกมาก่อน นะครับ ถ้าไม่มีก็ใส่ได้เลย อย่างกรณีของผมมีพรมอยู่แล้ว ผมก็ถอดตัวนี้ออกมาก่อน เสร็จแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปในร่องนี้นะครับ ตัวนี้ ล็อก ล็อกตรงนี้ เข้าไปในร่องนี้ ชึบ หลังจากนั้น ก็ ปิดพรมกลับไปที่เดิม ทีนี้เอาตัวนี้ ตัวนี้ ใส่เข้าไปในร่อง พอดีมันจะมีร่องเป็นช่องตรงนี้นะครับ ใส่ลงไปได้พอดี ชึบ อ่ะทีนี้ก็ แข็งแรง มันคง วางแก้วน้ำได้เลย สองแก้ว แก้วใหญ่ๆอย่างนี้ก็ใส่ได้ ครับ สองแก้ว ขวดน้ำวางได้ ไซส์กลาง หกร้อยมิลลิลิตร